ใจเปลี่ยนแปลง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แดงขอจง
สวัสดียามเช้า
เธอลืม
ยาเพิ่นก็
เธอลืมใด
ตอนฝนตก
ก็ตั้งใจจากพี่บอกคนที่พอมีแรงนั่งเจ้าแรง
ฝนตกฟ้าลง ปูเพิ่นก็เลยไปหาเบิ่งอัน
เกี่ยวกันน้ำไหนบอกคุณลำบอกให้พันคนหารังท้องเอาที
ไม้ยูคาที่แบบมันมันหัก ที่ว่า มือ มือเดียวกันกับที่อันต้นไม้พ่อปอหักอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
สุข เขาจะลงย้ำแต่อายเป็นแห้งอ่อนลา
มันหักหลาย
ตาหวนหอ
ปูเพิ่นกับปูเพิ่นไปเลี้ยงอันงัวเลี้ยงควาย
เสียงคน เขาเอิ้นควันแค่เป็นลมพัน
เพิ่นก็เลยไปเลาะเห็นเพิ่นก็เลยเอารถไปแก่เอามาไว้เฮ็ดทานเฮ็ดฟืน
แค่เป็นลมพันฟ้า
ยาก็ปวดขาอยู่แต่ว่าก็
เปรียบดังว่า
อยากฮ้อนอยากหยังซอยปูสั่น
ลงใจ อาย
ค่อยๆเฮ็ดเล่นไปเพราะว่ามื้อนี้มันบ่แดดพร้อม มัน
บ่แดดมีแต่ผู้เฮ็ดอีตนซาดผู้คือกัน
เดินยาวๆครับพี่น้องครับส่งท้ายครับผม
ภาษาแคบจากก้นขุมเฮ็ดอิหยังล่ะ มื้อนี้เทศอัน
เทคาน
ก้นขุมสิเฮ็ดคานมื้อนี้
มื้อตั้งเสาแล้วแล้วข้างหลังน่ะ แต่ว่ากะสิกล กลคานบ่เทคานเทคานแล้วก็
ทำตาบัง
รอแผ่นมาใส่บัดนี้
รู้ตัวสายตา โอ๊ยไปละหลงเพลงแล้ววันนี้
จะว่าให้อันปู่เพิ่นว่า ว่างๆก็มาฮ้อนมาหยังไว้เฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังแล้วก็เลยว่า
แต่สายตามองตาดอกบ่โตดอกลาแต่ไม่มองมาเจ้ายาพิษตาในใจ
เฮ็ดพุ่นล่ะ เฮ็ดคานเฮ็ดหยังแล้วช่วงแลงๆมันจังบ่แดด บัดมื้อนี้มันบ่แดดย่าเพิ่นก็เลยมานั่งฮ้อนนั่งเฮ็ด
ไอ้หูอยู่ดอกว่าคุณบ่ซ้ำไว้คอยห้ามหัวใจแต่บ่อยากห้ามสายตาใจพ่อปะปาบุญวาสาต้องได้ทำเอาหน้างามๆให้เห็นจักบาทกันนะให้คนแหล่ๆคืออายได้เห็นเต็มตาพอมีกำลังวังชาเพชรงานทำ
เดี๋ยวแค่พาไปเบิ่งพ่อปอ
ลูกตอนสายตาพ่อบอยังเห็นก็ซอยังอยากพอหน้าเพิ่น ลูกตอนสายตาเจ้า
คนเลิกอยู่ติพ่อปอ
ยามไหนก็ซอ
คนเลิกอยู่ติ ป๊าดมันก็เลิกเติบตัวนี้
ตาบ่กล้าเอิ้นสองอี
มันแม่นคนหาตีนมันเลยบ่
บ่นอคน
ปาด
สายตามองตาดอกบ่โตดอกลาแต่ความโซภาไม่เป็นยาแก้
มื้อนี้คนงานมี
จน ขอความสวยเจ้าจำเรายำแรงสักคน
พ่อปอ แล้วก็น้องน็อต
บ่ห่วงใย
อาผู้
ได้รู้ตัวสา
แคท สี่คน
ย ตา ขอบคุณครับ
ผู้เคลียร์หน้ามันให้บ่
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
โอ้ โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
งานหน่อย
ลูกตอนสายตาพ่อ นั่งเฮ็ดก็ซอยังอยากพ่อหน้าเพิ่น ลูกตอนสายตาน้องออกยามไหนก็ซองเล่นน้องทำเมือง
มองนี่มันสิก้นยากแน่มันเป็นมองที่อัน
จนแต่ตาเปล่าบอกกล้าเอิน
มันเป็นมองอันกอไผ่มันมีหากไผ่
สำนีกะเมิน กันบ่นอคนแต่สายตามองตาดองบ่โต
แล้วก็เป็นหาก ต้นไม้ต้นยางอหย่างเข้ามานั่นแหละ
ดอกลาแต่ความโซฟาไม่เป็นยาแก้จน
แล้วก็เป็น ชื่อแคทเอาแหละมองนี่เป็นมองยาเพิ่น
ขอความสวยเจ้าจำเรายำแรงสักคน
เอาถุงเอาอีหยังมาแล้วก็ลงดินถมถมตะกี้อะนะ
บ่ห่วงใยคนใดรู้ตนสายตา บ่ห่วงใยคนใดรู้ตน
<coughs> กันดินบ่ให้ดินไหล
สา
มาทีนี้มันก็สิก้นยากแล้วเนี่ยเพราะว่าถุงอีหยังมันก็อยู่ข้างล่างหลาย
ย ตา โอ้ยพัดลมกับบ่ติดไปเลยครับ
เป็นทรงๆคือดินเหนียวนำ
เงาเงาครับพี่น้องครับ เอิญสั่งน้องครับ
ใครอยู่มือนี่มันบ่แดดคึมคึม
เบิ่งจากปางฟ้า คำปลายทางอีสาน
เออเห็นไหมพี่น้องเห็นบ่นี่
ทอดตาว่า
ถ้ากลนขึ้นมามันก็จะเป็นถุงเป็นอันนี้อันนี้เพราะว่า แนวอันตะกี้เฮือนเป็นดินต่ำต่ำแห้งมาที่นี่ เวลาฝนตกมาแต่ละเทื่อน้ำมันไหล ย่าเพิ่นก็เลยเอามาอัดมาอัดว่าให้ดินไหลออกไปแดนเนาะลงดินไหลมาได้ตะกี้กับพี่แล้วลงแดนพี่เบิดอะ ข้างหลัง ก็ลงให้น้องให้หน้า ก้นเลิกว่าทางนี่
เยสซิคือกัน
เอาบ่
โอ้ยเมื่อยเด้อ
เมื่อยแล้ว ปวดสิก้นง่ายเนี่ยกระทั่งคุณละมั้งเนาะ
มันอันนี้
ไม่เป็นดีไซน์ทาง
ง่ายอยู่ ที่ได้ไปก้นญี่ปุ่นมันอัน มันว่าดิมันแข็งมันไหลผูลงมาพี่
เออดิมันแข็งมันเป็นแค่ได้ขี้ดินเหนียวอะไร ไปใช้อีกแล้วพนักงานผู้หนึ่ง
ไป ไอ้ลิ้นเหรอ
บ่
ไปเกี่ยวหญ้า
เก่งอ่ะเห็นโทรมาหาเราแต่เช้าแล้วบ่ได้รับ
บ่
บ่บ่ได้ยินเสียงเลย เนาะ บรรยากาศ ช่วงบ่ายนี่ย่านมาอีกอยู่ฝนนี่ ครึมครึม อ่ะลบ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 จะล้ม โอ้ยแลนต่ำขากล่อง
อายคิดฮอดเจ้า คือการคิดฮอดพี่
เพชร
บ่อยากจากไปนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ
เพชร
มา
ตาเอ
ทำงานจ้างเอ้า
ตาเอ
มาทำงานจ้าง
ตาเอ
อยากยังสู่หัวสาใจ
เต้นให้แค่ดูก่อน มันจะล้ม
มีเงินทองเมื่อไร
ล้ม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 ขึ้นมา
จะไปสู่ขอเอวบาง
มานี่มันจะล้ม
นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่เงา
เห็นไหม
เรียงราย
เต้นให้ดูก่อนแล้วเร็ว เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
น้ำตาไหล
เร็ว
ส่วนหัวใจ
เอาเอา หาอาสาละ
ยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า นั่นเป็นไปในรายการ ได้เอินสั่งลา
เต้นให้ดูก่อน
อย่าลืมอายเด้อ
มาเต้นมาเต้นให้แม่ดูก่อน มาเต้น สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
เสื้ออะไรจากของแน่พี่น้องครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านู่นกล้องสวัสดีจ้าเอ๊ะสวัสดีจ้า ยิ้มช่วย ยิ้มช่วยใส่กล้องยิ้มช่วยใส่กล้อง
โอ้สุดยอดเลยครับผม
สวัสดีจ้าก่อน
ขอบคุณที่ยังบ่ลืมกันบ่ถิ่มบ่ปากันครับ
สวัสดีจ้าก่อนแล้วเร็วจ้าสวยอ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยังไง
บอกมาหวังจะบอกให้ช้างไปจากหัวใจ
ขิงขิงขิงเร็ว
หากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหา
มันเป็นเนิน บ่ยางได้เพิ่นนี่แล่นอย่างเดียวได้นี่
ไปพักหนึ่งวันนี้ไอ้วนคืนทางตามคำสั่งของความคิดถึงอยากรู้ข่าวคนเคยซึ้งอยู่กับเขาเจ้าเป็นจังใด สำหรับอายที่หายไปทำใจทุกวัน ลองดูแล้วทุกด้านหัวใจ
โอ้ยโอ้ย
มีฮักไหมลองหาคนแทนที่เธอแต่ก็ทนเหมือนทำบ่ไหว
ล่มแล้วเจ็บป่ะน่ะ
บทสรุปสุดท้ายก็บอกมีใครเพราะใจมี
ดูดูดูปัดก่อนปัดก่อนปัดก่อน
เธอ
ปัดก่อนยืนนิ่ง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  เจ็บไหมเนี่ย
เป็นเบ้าหน้าเธอยิ้มให้แน่เด้อเป็นเพื่อน แก้มเปิดเปิดเจ้าผู้เกิดเกิดเกิดละ
นะพี่น้อง ยาเพิ่นปลูกอันดอกไม้ดอกอันนี้ไว้กำลังขึ้นงามเพราะว่าถือฝน ต้นอันนี้คืองามท่าน ตาเอ๋ เอา เอาหูมาแล้วบ่ไหวแล้วหัว
ขอสิ่งแทน
หาว่ามันอัน
เป็นสภาพที่ละเวลาขอบคุณสำหรับหางตาที่ส่งมาถึงเธอ
ขนาดเอาบ่ฮ้อนนี่พี่น้อง เบิ่งอัน ยาเพื่อให้น้องปามกับไอ้ ซุ้มข้าวน้ำขิงโอโอก
ขอบคุณมากๆครับ
ไปเก็บมะม่วงหน่อยมาไว้กวด
ขอบคุณดอกไม้ที่สวยงาม เห็นเบาหน้าเซอยิ้มให้แน่เด้อเป็นเพื่อน แก้มเพิ่นเหมือนไอ้เจ้าผู้แก้มเพิ่นเบิ่นละขั้นเจ้าบ่กล้าเอิ้นน้อง
หลายค่ะกับม่วงหน่อย เนี่ยอันนี้กับมะม่วงอันอย่างลวกยาเพิ่นเอามาเฮ็ดมะม่วงนี่
ให้สักน้อย รู้ตอนคนคือทอดเจ้าแน่เด้อ แค่มาเจอแฟนเจ้า
แต่แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่
แค่มาเจอแฟนโล